แล้วก็ใส่จาน
ดันไปเหยียบพะเนียดติดถือว่าหมานะครับแต่ เราก็ไม่ได้ต้องการนะครับคือว่า นี่นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับวันนี้ก็มาต่อนกเขา ที่ทุ่งนานะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นกป่าก็มาใกล้แล้วนะครับเรียกถี่มากเลยครับ เสียงดีมากตัวนี้ เสียงเพราะเลยครับแต่ มันมาใกล้แล้วแต่ไม่ยอมเข้าครับ เสียง ใหญ่ ตัวนี้ มีประมาณ3ตัวมีเสียงเล็กกับเสียงกลางเสียงใหญ่นะครับตัวนี้ มาใกล้แล้วแต่ไม่เข้า ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับ กำลังเรียกอยู่นะครับตอนนี้ นก แถวบุรีรัมย์นี่ครับ แถว ประโคนชัยต่อยากมาก นกพะเนียด นานๆได้ทีหนึ่งนะครับ นกแถวนี้ แบบคนต่อเยอะนะครับเลยอาจจะรู้พะเนียดรู้อะไร เลยมันมีออกมาใกล้ แต่ค่อยดูว่ามันจะดึงหรือเปล่าดึงมาหรือเปล่าจะมาหรือเปล่าครับจะไปใกล้หรือเปล่า ค่อยดูครับ แต่เสียงเพราะครับไอตัวนี้ตัวใหญ่นี้ เอาไปใกล้แล้วครับบินมาแล้วตอนนี้ก็นกเข้าแล้วนะครับอาจารย์ ตอนนี้ กำลังคูเลยครับ โดดแล้ว นู่นครับ อยู่ต้นนู้นเลยครับ นกป่ากำลังมาแต่เหยี่ยวแดงบินมาใกล้นะครับเลยหยุดชะงักไป นี่ครับ เหยี่ยวแดง บินไปแล้ว วันนี้ก็เอาลงแล้วนะครับ ไอ้นกกระเหว่าเข้าครับ ดันไปเหยียบเพนียดติดถือว่าหมานนะครับ แต่ เราก็ไม่ได้ต้องการนะครับ คือว่า นี่นะครับ นี่ครับ ติดนกกระเหว่าครับ <laughs> วันนี้โอ้ ก็ถือว่าหมานนะครับ แต่ นกมันก็น่าจะไม่ตื่นครับ เพราะว่ามันได้อายุแล้ว เพราะว่ามันเคยติด ไอ้นกกระปูดแล้วครับ เพราะว่ามันก็ไม่ตื่น นี่นะครับ ผมจะทำการปล่อยนะครับ นกกระเหว่าปล่อยมันไปนะครับ งั้นขอเพียงเท่านี้นะครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ ท่านครับช่วยติดตามกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ